วันนี้ก็เห็นคลิป คนที่ขึ้นไมค์กับอาจารย์แล้วผมหึ ใครคุ้นๆอ๋อ พี่คนนี้นี่เอง พี่คนนี้เขาเขาเขาเคยทำคลิปเนาะแล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปของอาจารย์เบียร์ผมก็ไปตอบคอมเมนต์เขาแล้วเกิดการคุยกันแล้วเขาก็ทักมาหลังไมค์ผมเนาะแบบเอออยากสนทนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเหมือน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 เคลียร์ความเห็นผิดกันแล้วก็พูดถึงเรื่องเอาวิชาโหราศาสตร์ว่ากำเนิดมาตั้งแต่สมัยโบราณ มากๆแล้วตั้งแต่สมัยก่อนอียิปต์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าไม่มี วิชาโหราศาสตร์หรือหมอดูดู ผมไม่แน่ใจเขาพูดอะไรน่าจะโหราศาสตร์นะอ่ะผมเอาเอาเอาโหราศาสตร์แล้วกันถ้าไม่มีโหราศาสตร์เนี่ยไม่มีคณิตศาสตร์นะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในปัจจุบันนะก็คือสมัยก่อนคนเราเออ เขาเรียกไงอะ จำเอาไม่งั้นบอกฤดูไม่ได้นะไม่งั้น ทำมาหากินไม่ได้นะหมายถึงว่าเพาะปลูกอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็พยายามอธิบายซึ่งผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่ามันคือวิชาทางโลกมันคือมันคือวิชาคณิตศาสตร์มันคือวิชาสถิติไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โหราศาสตร์ โหราศาสตร์ว่าด้วยเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเราก็อยากจะคุยกันแบบนั้นทีนี้ผมก็ไม่ไม่ได้มีความรู้อ่ะผมพูดแบบยอมรับกันตามตรงว่าโหราศาสตร์ เป็นศาสตร์อะไร เพราะว่าปัจจุบันนี้เราเข้าใจเองว่าโหราศาสตร์คือการทำนายทายทัก การเอาด้านเอานี่ มาจับกันและทำนายออกมา การทำนายหรือการพยากรณ์อย่างเช่นสภาพอากาศเนี่ยปัจจุบันใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะในการคำนวณว่าความน่าจะเป็นได้กี่ทาง ก็จะได้ออกมาประมาณ สามสี่ ทางคือความน่าจะเป็นของอุณหภูมิในวันถัดไปวันนี้อ่ะไม่เชื่อลองดูก็ได้เปิดพยากรณ์อากาศเงี้ยบางวันก็ตรงบางวันก็ไม่ตรงเนาะแต่ก็มาจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีการคำนวณออกมา เขาก็บอกว่าโหราศาสตร์ก็คือประมาณนั้นแหละการคำนวณเอ่อการเอาดวงดาวองศานั่นองศานี่การเก็บสถิติมา ทำออกมาเป็นข้อมูลออกมาอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะคุยกับผมณหลังไมค์วันนั้นเนาะแต่ผมก็ผ่านไปปรากฏว่าเขาก็ไปไลฟ์สดแล้วผมก็ไปเห็นเขาไลฟ์สดอยู่เราก็เลยมีการคุยกันต่อในเรื่องประเด็นนี้แล้วเขาก็ว่าอาจารย์เบียร์ ซึ่งวันนี้เขาก็ไปคุยกับอาจารย์เบียร์ ค่อนข้างยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีได้แล้วก็ประเด็นเดียวกับที่คุยกับผมเลยประเด็นเดียวกันเลยแต่เหมือนว่าจะมีอีกแต่ว่า มันจบก่อนเพราะอาจารย์เบียร์ไปบรรยายทำต่อใช่ไหม ก็คุยกับผมณตอนนั้นผมก็ขึ้นกับเขาผมขึ้นกับเขานานกว่าอาจารย์เบียร์อีกคือประมาณสองชั่วโมงผมมีธุระจะไปต่อแต่ผมแบบหยุดเลยค่อยทำก็ได้ขอคุยก่อน <laughs> เพราะว่าน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ในธรรมะค่อนข้างเยอะนะแต่ผมดันทำไมผมรู้สึกว่าความรู้เหล่านั้นไม่ไม่ได้เขาไม่ได้เอามาใช้อ่ะ เป็นความรู้ที่เหมือนมีแล้วเกิดอัตตาตัวตนซึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาไม่มี ผมแค่บอกว่าเหมือน ผมไม่ได้อ่านเขาได้ ผมไม่ได้มีเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ เออไม่ใช่สิ ใช้ศัพท์ผิด เออช่างมันเถอะ <laughs> ผมไม่ได้มีญาณอย่างรู้ เอาใช้คำนี้แล้วกันน่าจะถูกกว่า มันจะมี เออนั่นแหละผมนึกคำไม่ออก ผมไม่ได้รู้ใจเขาว่าเขาคิดอะไร แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขา อยากคัดง้าง ไม่ได้เป็นเพื่อประโยชน์อะ คือถ้ามันเป็นเพื่อประโยชน์ มันจะมันมันไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าน้ำเสียงการทำคลิปการโจมตีใช้คำว่าด้อมกระโถน เอฟ ซี อาจารย์เบียร์ เอ่อพุทธวจนะ ทั้งๆที่เขาก็เคยไปวัดนาป่าพงด้วยซ้ำผมไปดูคลิปเขาเก่าๆของเขาอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนดูมันดูเหมือนโจมตีมากกว่าที่จะติเตียนตามธรรมนะ สมมติถ้าเป็นผม ผมจะติเตียนตามธรรมของอาจารย์เบียร์ ผมก็จะบอกทำคลิปแบบเนี้ย แล้วผมก็จะบอกว่าอาจารย์เบียร์ อันเนี้ยวันเนี้ยผม ฟังที่อาจารย์สอนแล้วผม ว่าอาจารย์ยังสอนไม่ครบยังขาดอยู่เดี๋ยวขอเสริมกับอาจารย์เบียร์นิดนึง อาจารย์เบียร์สอนเรื่องนี้นะ ซึ่งเขายกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับ อ่าอิจฉา และอ่าตนีเนาะตนีแล้วก็อิจฉาในเรื่องของทำไมคนในโลกมันแล้วก็เทวดานู่นนี่นั่นถึงได้ทะเลาะกัน ซึ่งเขาบอกว่ามันมีหกแต่อาจารย์ไปพูดสองซึ่งไอ้สองเนี่ยเอามาจากพุทธวจนะ อาจารย์ไอ้สองเนี่ย หลวงพ่อคริสก็เป็นคนพูดเป็นคนสอน ซึ่งมันก็อยู่ในพุทธวจนะจริงๆที่มีจอมเทพท้าวสักกะเทวราชเนี่ยลงมาถามพระเจ้าด้วยตนเองเลยว่าเออมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันทะเลาะกันเหลือเกินพระเจ้าเลยบอกว่าสองอย่างนี้มันเลยทะเลาะกัน ทีเนี้ยอาจารย์เบียร์ได้ไปพูดว่าเท่านั้นเขาใช้คำว่าเท่านั้น เนี่ยเขาติดแค่คำว่าเท่านั้นคำเดียวเขาเขาอยากได้อะไรจากอาจารย์เบียร์เหรอเขาอยากให้อาจารย์เบียร์ถอนเหรอว่ามันมีหกเอาให้ขอโทษขอโทษขอโทษมันมีหกนะมันไม่ได้มีสองแต่น้ำเสียงที่เขาพูดอ่ะมันไม่ได้ต้องการให้อาจารย์เบียร์แก้ มันเหมือนเป็นโจมตีว่าอาจารย์ใช้คำว่าเท่านั้นนะมันมันดูมันดูกล่าวหามันดู เข้าหาไม่ถูกใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าเป็นผมผมก็จะแก้ใหม่ว่าเออทุกคนที่ฟังอาจารย์เบียร์มันแค่ในกรณีนั้นนะอาจารย์พูดไม่ไม่ถูกว่าทั้งหมดในโลกเนี่ยทะเลาะกันเพราะสองเหตุนี้คือเอ่อตระหนี่กับอิจฉาอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งมันมีอีกสามเออมันมีอีกสี่นะจริงๆมันมีอีกซึ่งยังอธิบายไม่ครบแต่ว่าอ่าในพระสูตรนั้นน่ะมันคืออย่างนี้นะก็เพิ่มความเข้าใจคนเข้าไปคนก็มาฟังเองอันนี้เรื่องนึงเรื่องต่อมาคือเรื่องเดรัจฉานวิชาและเป็นปัญหาเยอะมากทั้งพระและไม่พระก็ตามก็จะเป็นปัญหากับเรื่องเดรัจฉานวิชาเยอะเต็มไปหมด หลักๆผมสรุปให้เลยก็คืออาจารย์เบียร์กำลังจะบอกว่าเดรัจฉานวิชาที่เป็นไปเพื่อให้คนหลงงมงาย ไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นพระพระไม่ควรอยู่แล้ว แต่ฆราวาสอยากทำก็ทำแต่แค่สอนออกมาหรืออยากจะแนะนำว่าอย่าไปหลงเชื่อในฐานะที่เป็นผู้บริโภคในฐานะเป็นคนธรรมดาคนที่เขาทำก็ให้เขาทำไปสิแต่เราอ่ะไม่ควรจะไปบริโภคไม่ควรจะไปเสพไม่ควรจะไปหาเขาเพื่อให้เขาตัดสินใจแทนอันนี้คือสิ่งจากการตีความผมนะว่าอาจารย์เบียร์พยายามจะสอนประมาณนี้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะจริงหรือไม่จริงมันคืออนิจจังคนที่เป็นหนึ่งไม่ลองไม่มีสองคือพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่เป็นหมอดูอันดับหนึ่งของโลกใช้คำนี้แล้วกันและตลอดกาลด้วย เออเป็นคนเดียวที่พยากรณ์ได้ไม่มีผิดเลย แม้แต่คนที่มีฤทธิ์ต่างๆเคยพยากรณ์พระรูปหนึ่งว่าเนี่ยเดี๋ยวสึกไปเนี่ยคอยดูเดี๋ยวสึกพระเจ้าเลยบอกว่าเดี๋ยวสึกเดี๋ยวกลับมาบวชเดี๋ยวเป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือพยากรณ์ไม่สุดเห็นไหมเป็นฤทธิ์มากเลยนะแต่สุดท้ายพยากรณ์ได้ถูกด้วยแต่ก็ยังถูกไม่สุดถูกแค่ว่าเออเดี๋ยวสึกคนเนี้ยไอ้พระรูปเนี้ยเดี๋ยวสึกแน่นอนเป็นอย่างนั้นไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเดรัจฉานวิชาที่เป็นหมอดูย้ำหมอดูที่ผิดนะอ่าทางที่เป็นโหราศาสตร์คำนวณเขาก็ทำถูกต้องของเขาเนาะแต่คนที่ใช้มโนขึ้นมาบ้างคิดว่าตัวเองมีบางอย่างบอกบ้างอะไรเงี้ย และทำให้คนเชื่อ หลงไปกับเขาเงี้ย อาจารย์เบียร์พยายามจะบอกว่าไม่ต้องไปดูหยุดดูได้แล้วเอาอริยสัจสี่เอาธรรมะพุทธเจ้าไปใช้เลยดีกว่าแก้ไขง่ายกว่าตรงจุดกว่าเร็วกว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์พยายามจะสอนถามว่าไอ้นั้นมันช่วยไหมก็ช่วยได้บางคนบางคนก็ไม่ช่วยบางคนก็ผิดไปเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างเก่งทัชยะเคยไปดูกับพระรูปหนึ่งดังมากผมไม่รู้คือใครนะแต่เล่าไว้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะป่วยเป็นมะเร็ง นอนติดเตียงอยู่บ้านไม่ต้องเป็นหรอก นักร้องและทุกวันนี้ก็คือเก่งทัชยะก็คือร้องเพลงเก่งมากแล้วก็ดังระดับโลกไปเล่นจักเข้ที่ต่างประเทศถูกไหม ถ้าเราเชื่อมันจะพังแบบนั้นไงทีนี้กลับมาที่พี่คนนี้เนาะพี่คนนี้เขาก็พยายามอธิบายว่า ประเด็นไปไกลตรงที่ว่าพระทำได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าห้ามไว้สองอย่างคือพระห้ามใช้เลี้ยงชีพกับ พระอ่าอะไรนะผมลืมละที่เขาบอกนะบอกกับพระแล้วก็ไม่ได้เป็นศีลเป็นแค่วินัยเพราะว่าศีลมันมีสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่การที่พระเจ้าบอกว่าเป็นศีลของเธอประการหนึ่งนั่นคือเป็นวินัยที่ควรทำแต่ต่อให้ผิดต่อให้ทำก็เป็นความผิดแค่อาบัติระดับเบาสุด เป็นอาบัติทุกกฎก็คือเป็นอาบัติแบบเบาที่สุดอะ ซึ่งทำได้พลาดได้ ถูกเข้าใจความหมายใช่ไหม มันหมายความว่าไงผมก็ยังฟังแล้วคือมันงงมันถึงว่าพระที่ทำเดรัจฉานวิชาไม่จำเป็นต้องจับสึกถูกต้อง ทำไม่ไม่จำเป็นแต่ถามว่า ในเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องคุยกันแบบละเอียดจริงๆแต่ผมเท่าที่ผมไปศึกษาเองแล้วก็เพราะเขานั่นแหละทำให้ผมไปศึกษาแล้วผมก็เลยทำให้ได้รู้ว่า มันถูกต้องแล้วที่ที่อาจารย์เบียร์บอกก็คือไม่ควรทำตั้งแต่แรกดีที่สุดเพราะมันทำให้คนหลงผิดได้ง่ายกว่าเดิม ในสมัยพุทธกาลมันมีบริบทมากมากมากรายละเอียดยิบย่อยเลยว่าทำไมถึงอนุญาตให้ทำ เพราะโดนตำหนิติเตียนจาก จากชาวบ้าน ชาวบ้านติเตียนจากการทำเดรัจฉานวิชาแล้วแล้วแล้วคือหมายถึงว่าพระไปสอนไม่ให้ทำบอกว่าไปไปห้ามไปขวางเลยไปขวางฆราวาสแบบสุดๆเลยแต่ฆราวาสทำเต็มที่เงี้ยก็เลยไปบอกว่าเอองั้นก็ ปล่อยเขาทำแล้วก็ให้เราอะสอนเขาให้ทางที่ถูกในในเรื่องของเดรัจฉานวิชาน่ะให้เขาค่อยๆเปลี่ยนมา ตาม ตามอินทรีย์เขาให้เขาค่อยๆเปลี่ยนมา นั่นคือสิ่งที่พุทธเจ้าตรัส แต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปสอนเดรัจฉานวิชาโดยตรงด้วยตนเองสอนไม่เอาเงินเท่ากับได้เหรอสอนไม่เลี้ยงชีพเท่ากับทำได้เหรอแต่คนเกิดความงมงายเกิดความเห็นผิดกันมากขึ้นมันทำได้เหรอนี่คือเจตนาที่ผมกำลังจะสื่อซึ่งเขาก็พยายามจะคุยเรื่องนี้แล้วมันไม่จบ เดี๋ยวต้องรอรอดูภาคต่อว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนตัวผมเองก็เข้าไม่ได้เข้าข้างนะแต่ผมมีความคิดเห็นตรงกับอาจารย์เบียร์ว่า พระภิกษุสงฆ์ไม่ควรทำและฆราวาสเองก็ไม่ควรทำสำหรับผมนะแต่ถ้าใครอยากทำเรื่องของคุณแต่พระไม่ควรทำเลยถูกต้องแล้วแต่ถ้าบอกว่าพระควรทำหรือทำได้ผมก็แปลกๆละอันเนี้ยมันแปลกๆละ